สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดคารัมบิดเกรดพรีเมียมนะครับมาแบ่งปันนะครับสินค้าพร้อมกล่องสวยๆนะครับ มีซองหนังแท้นะครับผมแกะลายหนาๆนะครับ สวยจัดนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับผม ซองหนังแท้แบบฟอกฝ้านะครับแกะลายหนาๆเลยครับผมนิ่มๆนะครับแข็งแรงแน่นอน นะครับตรงนี้เป็นห่วงนะครับทำให้ดึงออกง่ายนะครับเวลาดึงนะครับผมเป็นคารัมบิดนะครับมีดพับคารัมบิด นี่ครับ เฟี้ยวจัดเกรดพรีเมียมนะครับผม เปิดไว flipper นะครับ สวยจริงนะครับเล่มนี้ คารัมบิดยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมเหล็กตีทบลายดามัสกัสแท้นะครับ เปิดร่องเจาะรูนะครับสวยจริง เฟี้ยวจัดอย่างดุครับผม ลวดลายอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับลบไม่ออกนะครับสวยงามนะครับ ใบยาวสามนิ้วนะครับแกนกลาง วี จี สิบ นะครับผม นี่ครับสันหนาอยู่ที่ สามจุดสอง มิลนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมนะครับผม แกนกลางเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ คอก็เป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับเคลือบผิวสีเทานะครับผม น้ำหนักเบานะครับด้ามจับไม้นะครับไม้ไม้แท้นะครับผม ไม้เกรดพรีเมียมนะครับ สวยจิตสวยจัดเลยนะครับผม แบบประกบทั้งหมดนะครับผมมีวงแหวนสีเหลืองสองฝั่งนะครับน็อตกลางเลสตัวใหญ่นะครับ สันท้ายเป็นอลูมิเนียมอัลลอยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นคารัมบิดนะครับเนี่ยครับใช้นิ้วสอดได้นะไม่มีหลุดมือนะครับเป็นแนวป้องกันนะครับผมป้องกันตัวสวยจัด ยาวรวม เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับใบยาวสามนิ้วกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วสันหนา สามจุดสอง มิลนะครับแกนกลาง วี จี สิบ เห็นชัดเจนนะครับผม ชัดๆเลยนะครับมีระบบล็อกนะครับ liner lock นะครับ พับกลับไม่ได้นะครับปลอดภัยนะครับผม มีระบบลูกปืน ball bearing นะครับ เซรามิก ball bearing นะครับพับเก็บง่ายนะครับผม ไม่เด้งคืนนะครับลื่นๆเลยนะครับเล่มนี้ สามารถใช้งานได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับเฟี้ยวจัด ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับมีดพับคารัมบิดนะครับไม่ค่อยมีนะครับผมอันนี้เกรดพรีเมียมเลยนะครับสวยจัด รับประกันนะครับผมสวยตรงปกนะครับด้ามจับเซาะร่องนิ้วนะครับสวยงาม จับถนัดมือนะครับที่สำคัญนะครับคมหวานเจี๊ยบนะครับ นี่ครับคมแบบนี้เลยนะครับผม รับประกันความพอใจให้นะครับคมจัดจ้านแน่นอน ใช้งานง่ายนะครับ เปิดปิดง่ายนะครับ เล่มนี้พร้อมซองหนังนะครับผม สวยๆเลยครับ ใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับผม ไม่แน่นไม่หลวมจนเกินไปนะครับ ใส่แล้วไม่มีหลุดนะครับ เข้ารูปพอดีนะครับผม นี่ครับ จับแบบนี้เลยครับ ราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพับคารัมบิตเหล็กลายแท้เกรดพรีเมียมนะครับ สวยจริงนะครับเล่มนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ ลิงก์ติดต่อ อุ้ย ลิงก์ติดต่อสั่งซื้ออยู่ในป้ายนะครับ แอด แอดไลน์บ้านเขียวนะครับ แอด แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับผม สวยจัดนะครับเล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแท้แกะลายสวยๆแบบนี้เลยครับ มีกล่องให้อย่างดีนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ ทุนมาแพงมากนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมนะครับผม ไปหาดูได้นะครับ ไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะครับ มีของมาแค่ห้าเล่มนะครับ รอบนี้นะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รอของนานนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเล่มนี้ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง วัสดุเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งหมดนะครับผม ใบมีดเป็นเหล็กดามัสกัสแท้นะครับ ด้ามจับเป็นไม้เกรดพรีเมียมนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สวัสดีครับ